เพื่อนๆเคยเห็น power bank ที่มีสายในตัวกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้หัวชาร์จมีสายในตัวแล้วนะ ขนาดเล็กพกพาสะดวก อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าใช้งานสะดวกยังไง เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ โบจากช่อง Orsen eloop Thailand นะคะ วันนี้โบมีหัวชาร์จ สอง รุ่นเด็ดมาแนะนำ ซี สามสอง ที และ ซี สี่สอง ที นะคะ สอง รุ่นนี้ดูเผินๆเนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆกัน แต่สเปคและการใช้งานต่างกันพอสมควรเลยค่ะ เดี๋ยวโบจะพาเพื่อนๆไปดูเลยนะคะว่า สอง รุ่นนี้เหมาะกับใครใช้งานแบบไหนถึงจะคุ้ม และเลือกแบบไหนถึงจะตอบโจทย์เพื่อนๆค่ะ Orsen ซี สามสอง ที และ ซี สี่สอง ที ทั้งคู่ใช้เทคโนโลยี GaN Charger เวอร์ชันหก ที่ทำให้ตัวหัวชาร์จมีขนาดเล็ก แต่สามารถจ่ายไฟได้แรง และควบคุมความร้อนได้ดี ปลอดภัยต่ออุปกรณ์มากกว่าแบบทั่วไป และสีของทั้งสองรุ่นนี้เป็นโทนเมทัลลิกเงิน ดูเรียบหรูพรีเมียม มาพร้อมกับสายชาร์จในตัวแบบ Type C ที่สามารถยืดออกและหดเก็บได้ ตัวสายยาว เจ็ดสิบ เซน และมีระบบล็อกแบบแม่เหล็กตรงนี้ ที่น่าสนใจคือทั้งสองรุ่นนี้น้ำหนักเท่ากันเลยค่ะ เพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมเท่านั้น ถือว่าเบามากถ้าเทียบกับหัวชาร์จที่มีกำลังไฟแรงขนาดนี้ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับหัวชาร์จทั่วไปที่ปล่อยไฟระดับ สามสิบห้า วัตต์ และ สี่สิบห้า วัตต์ จะเห็นชัดเลยว่าขนาดของ ซี สามสอง ที และ ซี สี่สอง ที เล็กกระทัดรัดกว่ากันเยอะมาก พกง่าย ไม่เกะกะในกระเป๋าแน่นอนค่ะ มาดูเรื่องกำลังไฟกันบ้างค่ะ ซี สามสอง ที ให้กำลังไฟสูงสุด สามสิบห้า วัตต์ เหมาะกับการชาร์จโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต iPad หรืออุปกรณ์ gadget ทั่วๆไปได้สบายๆเลยค่ะ ส่วนพอร์ตชาร์จก็มีให้ชาร์จถึง สอง แบบ ทั้งพอร์ต ยู เอส บี ซี หนึ่ง ช่อง และสาย Type C ที่มาพร้อมกับตัวเครื่อง ใช้งานได้ทั้งแบบเดี่ยวๆ หรือจะชาร์จพร้อมกันทั้งสองอุปกรณ์ก็ไม่มีปัญหาค่ะ โดยเมื่อใช้พร้อมกัน ซี สามสอง ที จะจัดสรรกำลังไฟใน สามสิบ วัตต์สำหรับสายในตัว และ สิบ วัตต์สำหรับพอร์ต ยู เอส บี ซี ค่ะ ส่วนรุ่น ซี สี่สอง ที ยกระดับขึ้นอีกขั้น ด้วยการชาร์จกำลังไฟสูงสุด สี่สิบห้า วัตต์ค่ะ มีระบบควบคุมความร้อนแบบ Dual Core เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานสูงสุด เหมาะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ไฟสูง ไม่ว่าจะเป็น MacBook iPad Pro Notebook หรือแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือที่รองรับกำลังไฟสูง ชาร์จด่วน พี พี เอส สองจุดศูนย์ อย่าง Samsung Galaxy S Series และ Android รุ่นอื่นๆ ที่ต้องการชาร์จไวเป็นพิเศษ ส่วนพอร์ตชาร์จก็เหมือนเดิมเลยค่ะ มี ยู เอส บี ซี หนึ่ง ช่อง และสาย Type C ในตัว สามารถใช้งานพร้อมกันได้ โดยจะจ่ายกำลังไฟ สามสิบ วัตต์ที่สาย และ สิบ วัตต์ที่พอร์ตชาร์จค่ะ ถ้าเพื่อนๆเน้นการใช้งาน สอง อุปกรณ์ที่ต้องการความแรง ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ ทั้งความเร็ว ความเสถียร และความปลอดภัย และที่สำคัญ ทั้งสองรุ่นนี้ยังรองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วเกือบทุกแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พี ดี สองจุดศูนย์ พี ดี สามจุดศูนย์ คิว ซี สองจุดศูนย์ คิว ซี สามจุดศูนย์ พี พี เอส เอ เอฟ ซี เอฟ ซี พี เอส ซี พี ใช้ได้กับทั้ง iPhone Samsung Xiaomi Huawei Oppo เรียกว่าครอบคลุมทุกค่ายเลยนะคะ ส่วนวิธีการใช้งานนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้งานได้สองแบบเลยนะคะ ถ้าต้องการใช้งานแบบเสียบสายก็สามารถเอาสายมาเสียบที่ช่องพอร์ต ยู เอส บี ซี ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าจะใช้สายในตัวนะคะ ก็สามารถดึงออกมาเสียบกับอุปกรณ์ได้เลย ใช้เสร็จก็สามารถหดเก็บเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ ทั้ง ซี สามสอง ที และ ซี สี่สอง ที ถึงหน้าตาจะเหมือนกัน น้ำหนักจะเหมือนกัน แต่ต่างกันที่กำลังไฟ และความเหมาะสมในการใช้งานค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆต้องการใช้งานชาร์จโทรศัพท์เพียงอย่างเดียวนะคะ แนะนำ ซี สามสอง ที ตัวเนี้ยก็เพียงพอค่ะ แต่ถ้าใครต้องการใช้งานชาร์จในกำลังไฟเยอะๆ อย่าง MacBook หรือว่า Android ที่รองรับระบบ พี พี เอส สองจุดศูนย์ นะคะ ก็แนะนำ ซี สี่สอง ที ตัวเนี้ยถือว่าตอบโจทย์ค่ะ และหากฟังมาถึงตรงนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสั่งซื้อ ซี สามสอง ที และ ซี สี่สอง ที นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada TikTok Shop และช่องทางออนไลน์อื่นๆของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ใต้คลิปนี้ค่ะ และหากเพื่อนๆอยากให้โบทำสินค้าเปรียบเทียบรุ่นไหนอีก สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของเราด้วยนะคะ รอบนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ